I am Team Ranger.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Ford นภัส Channel นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมรถ Short Wheelbase อีกแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เตรียมจะส่งมอบลูกค้านะครับ ลูกค้ามาจากประจวบเลยนะครับคันนี้นะครับ หัวเดี่ยวช่วงสั้นนะครับ หรือเรียกว่า SWB นะครับผม Short Wheelbase นั่นเองนะครับผมเป็นหัวเดี่ยวช่วงสั้นช่วงล่างเอเวอเรสต์นะครับมีมาในส่วนของวัดลิงก์ด้วยนะครับผม รถคันนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ เรียกว่าช่วงล่างเนี่ยนุ่มนวลนะครับ เหมือนขับรถอยู่บนปุยเมฆเลยนะครับผมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเลยนะครับ คันนี้เห็นสั้นๆนะครับ อย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าแรงม้าและ torque มาเต็มเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo ด้วยนะครับผม เป็นรถที่ลูกค้านะครับ ตามหานะครับ rare item เลยนะครับในส่วนของราคาตัวรถนะครับอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ก็สั่งจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชมรอบคันของตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าตัวยังไม่ได้แต่งนะฮะ ตัว standard เดิมๆเลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบคัน ของตัว SWD นะครับ หรือว่าตัว Short Wheelbase นั่นเองนะครับ ไปกันเลยครับ มาอยู่ด้านหน้านะครับของตัว SWD นะครับ Short Wheelbase นะครับ หน้าเดิมเลยนะครับ แบบเดิมๆเลยนะครับ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ โลโก้ Ford ขนาดใหญ่นะครับ มาดูในส่วนด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ไฟหน้านะครับของตัว Short Wheelbase นะครับ เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ หลอดเป็นหลอดไส้หลอดฮาโลเจนนะครับ เป็นโคมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับกันชนด้านหน้านะครับ จะตัดเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ รถสายลุยอยู่แล้วนะครับ ก็พร้อมลุยนะครับ รักษาง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับดำด้านแบบนี้นะครับ ดิบๆลุยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะมีห่วงลากจูงนะครับสองตำแหน่งนะครับ รถคันนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ ก็จะให้เป็น สองตำแหน่งนะครับ รถเป็น สี่คูณสอง นะครับ ก็จะมาเป็นตำแหน่งเดียวนะครับ คันนี้ให้เป็น สองตำแหน่งนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปแต่งเพิ่มเติมเองนะครับ มาดูด้านข้างครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบคิ้วล้อแทบทุกคันของ Next Gen เลยนะครับก็จะมีมาที่ติดมากับตัวรถจากโรงงานเลยนะครับเป็น สาม นิ้วแบบนี้นะครับ Short Wheelbase นะครับเป็นล้อกระทะแบบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางนะครับล็อตนี้ที่ให้มาเป็นของ Bridgestone นะครับซีรีส์ยางนะครับ สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะครับความพิเศษนะครับของตัว SWD นะครับหรือ Short Wheelbase นะครับระบบความปลอดภัยนะครับที่ครบเลยนะครับในส่วนของตัวดิสเบรกนะครับก็ให้มาสี่ล้อเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับความปลอดภัยแน่นๆเลยนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ SWD นะครับ Short Wheelbase นะครับก็จะเป็น Bi-Turbo แบบนี้นะครับเป็นโลโก้แบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับพับแบบ manual นั่นเองนะครับฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับมือจับนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ถังน้ำมันนะครับของตัว Short Wheelbase นะครับบรรจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรเลยนะครับผมกระบะพื้นเรียบนะครับเปิดได้สามทางแบบนี้เลยนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นสนิมนะครับเอาไปลุยนะครับแข็งแรงยืดหยุ่นทนทานแน่นอนนะครับอย่างที่บอกนะครับดูข้างล่างเลยนะครับช่วงล่างนะครับเป็นหวัดลิงก์นะครับ ก็เป็นช่วงล่างเดียวกับตัวเอเวอเรสต์เลยนะครับผม ด้านท้ายรถนะครับก็จะมีในส่วนของไฟท้ายแบบนี้นะครับท้ายรถนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับว่ามี option อะไรบ้างครับไปเลยครับ เรามาอยู่ภายในของ Short Wheelbase นะครับเบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับที่ให้มานะครับภายในนี้เป็นแบบ standard เลยนะครับที่พักมือนะครับ ก็จะไปหุ้มหนังแบบนี้นะครับแล้วก็ภายในก็จะมีในส่วนของตัว ช่องชาร์จให้ สิบสอง โวลต์นะครับหนึ่งช่องนะครับไล่มาเลยนะครับในส่วนของตัวคอนโซลนะครับก็จะมีในส่วนของระบบควบคุมของการขับขี่นะครับขับสี่นะครับก็จะการทำงานก็จะใช้งานง่ายนะครับก็ใช้แบบหมุนแบบนี้นะครับแล้วก็ปุ่มทำงานตรงคอนโซลกลางก็จะมีระบบนะครับลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับผม เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้สิบ speed นะครับแล้วก็มีช่องชาร์จให้สองช่องนะครับเป็น Type C หนึ่งช่องธรรมดาหนึ่งช่องนะครับในส่วนคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ หน้าจอนะครับเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับหน้าจอเป็น Sync โฟร์ เอ นะครับสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน Ford Plus นะครับก็สามารถนะครับดูในส่วนของศูนย์บริการ Ford ทั่วประเทศได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอนะครับของตัวเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลแปดนิ้วนะครับรองรับเมนูภาษาไทยด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass นะครับมีความแม่นยำสูงนะครับพวงมาลัยนะครับสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับกุญแจนะครับของตัว Short Wheelbase นะครับให้เป็นกุญแจธรรมดามาสองดอกนะครับระบบ ไฟหน้านะครับเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับ ความปลอดภัยนะครับของตัว Short Wheelbase นะครับก็จะมีมาในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส ระบบ อี บี ดี นะครับเป็นระบบกระจายแรงเบรกนะครับระบบนะครับในส่วนของลงทางลาดชันนะครับก็มีมาพร้อมเลยนะครับการออกตัวบนทางลาดชันนะครับก็มีมาด้วยนะครับในตัว Short Wheelbase นะครับถุงลมนิรภัยนะครับมีมา สอง ลูกนะครับ การการันตีของตัวรถนะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ Ford การันตีความใส่ใจแน่นอนนะครับลูกค้านะครับที่ดูนะครับการพาชมตัว Short Wheelbase นะครับรอบคันของตัวรถนะครับที่เป็นรถ standard แบบนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับอยากได้รถนะครับที่เป็นรถ Short Wheelbase หัวเดี่ยวช่วงสั้นนะครับหายากด้วยนะครับก็เอาไปขับบนท้องถนนนะครับหรือใช้งานในไร่ในสวนนะครับ รับรองว่าเป็นรถ rare item แน่นอนนะครับฝากช่องทางการติดต่อ ในส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้โดยตรงนะครับและช่องทาง YouTube นะครับ Ford ณภัทร Channel นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม Ford ณภัทร Channel ที่ปรึกษาการขาย Ford พระประแดงนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมพามาชมรถรุ่นไหนในตระกูลของตัว Ford Next Gen อีกนะครับฝากติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ